A B C D E F G H I J K L M N O P เฮ้ยพวกเรา วันนี้เราต้องไปเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับ teacher ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยจริงด้วยวันนี้ teacher สอนอะไรเราอ่ะ ไม่รู้สิ ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปเรียนกับ teacher กันเถอะ เร็ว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 
ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรกของเราก็คือตัว A นะครับ ตัว A มีทั้งหมด 2 เสียงตามหลักสากลคือเสียงสั้นและก็เสียงยาวนะครับ เสียงสั้นออกเสียงว่าแอะเสียงยาวออกเสียงว่า A นะครับ เสียงสั้นและเสียงยาวตามหลักสากลนะครับ แบ่งแยกออกไปได้อีก 5 เสียงในการเทียบเคียงสระภาษาไทย
เฮ้ยพวกเรา วันนี้เรามีเรียนกับ teacher หรือเปล่านะ มีสิ วันนี้ teacher บอกว่าจะสอนอักษรตัว A นะ เป็น A เสียงสั้นกับ A เสียงยาว แล้วก็ยกตัวอย่างคำศัพท์ 5 คำให้เราได้เรียนรู้กันด้วยละจริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นเรารีบไปเรียนกับ teacher กันดีกว่า พวกเราไปเถอะ
ตัวที่หนึ่งคือเสียง A ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเอเชียทวีปเอเชีย ตัวที่สองเสียงแอะยกตัวอย่าง ant ที่แปลว่ามดนะครับ ส่วนตัวที่สามเสียงอะยกตัวอย่าง เช่นคำว่า academic แปลว่าวิชาการนะครับ ตัวที่สี่เสียง r ยกตัวอย่างคำศัพท์ เช่น March ที่แปลว่าเดือนมีนาคม ตัวที่ห้าเทียบเสียงเป็นเสียงอนะครับ เช่นคำว่า what ที่แปลว่าอะไรนะครับ
เรียนกับ teacher กำลังสนุกเลย ต่อไป teacher จะสอนอะไรเราอีกนะ อ๋อ ก็สอนอักษร A ที่เป็นสระไง ตอนนี้แยกออกเป็น 3 เสียงในการใช้สะกดคำไทยนะ เราไปเรียนกับ teacher กันเถอะ EP นี้จบแล้วนะ
ส่วนสระนะครับ ส่วนตัว A ที่เทียบมาเป็นสระภาษาไทย เราแบ่งได้ประมาณ 3 เสียงนะครับ เสียงที่หนึ่งคือเสียงอะเป็นคำไทย เช่น ชื่อคำว่าอภิญญานะครับ ตัวที่สองเสียงอ ยกตัวอย่างคำไทย เช่นชื่อคำว่ามารุตที่เป็นคำไทยเป็นเสียงสระอา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเสียงไม้หันอากาศนะครับ ยกตัวอย่างคำไทยเช่นคำว่า วัฒนานะครับ เป็นสระที่เคียงสระไทยนะครับ เพราะฉะนั้นตัว A นะครับ เสียงสั้นและเสียงยาวตามหลักสากล แต่ก็ยังแบ่งแยกได้อีกหลายเสียงตามที่ยกตัวอย่างไปแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือเสียง A ตามหลักสากล แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในตัวที่สองของอักษรภาษาอังกฤษคลิปหน้าครับ